บทที่ หนึ่งพันสี่สิบสี่ จักรพรรดิมองดูฮั่นหลิงฟู่ที่กำลังคุกเข่าอยู่บนพื้นด้วยความผิดหวัง เมื่อไหร่กันที่ลูกชายที่ครั้งหนึ่งเขาเคยภาคภูมิใจถึงกลายเป็นแบบนี้ เอาแต่ใจตัวเองขี้ขลาดและกล้าทำสิ่งต่างๆแต่ไม่รับผิดชอบ เขาทำผิดและเขาก็ไม่กล้ายอมรับด้วยซ้ำ จักรพรรดิถอนหายใจยาว และดูเหมือนว่าเขาจะมีอายุมากขึ้นอีก สองสาม ปีในทันที เขาเดินช้าๆกลับมาด้านหลังโต๊ะและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึก ในเมื่อคุณปฏิเสธฉันจะไม่ถามคุณอีกต่อไป เสือย่อมไม่กินลูกของมัน ฉันจะไม่เอาชีวิตของคุณ ต่อไปนี้คุณจะอยู่ในวังของคุณ ไม่มีใครในวังของคุณได้รับอนุญาตให้ออกมาโดยไม่ได้รับอนุญาตจากฉัน ฮั่นหลิงฟู่รู้สึกตื่นตระหนกในใจ เขาสูญเสียความโปรดปรานและถูกกักอยู่แต่ในวังต่อจากนี้ไป แล้วเขาจะมีอนาคตเช่นไร ทุกอย่างจบลงแล้ว ความสิ้นหวังที่ไม่มีใครเทียบได้ปกคลุมหัวใจของฮั่นหลิงฟู่ และเขาได้ยินเสียงที่เย็นกว่าของจักรพรรดิ ทำไมคุณไม่ยอมรับคำสั่งฉันหรือ ฮั่นหลิงฟู่ใจว่างเปล่า เขาโน้มตัวลงต่ำและพูดอย่างขมขื่น ลูกชายน้อมรับคำสั่งเสด็จพ่อ ลู่หัวหนิง ให้ใครสักคนส่งเขากลับไปที่วังองค์ชายสาม พะยะค่ะ นอกจากนี้ จักรพรรดิหยุดชั่วคราวแล้วพูดว่า ลู่หัวหนิงพาคนไปยึดคฤหาสน์ของลู่เหวินโจว ฉันอยากเห็นว่าเขาอาศัยอะไรถึงกล้าสมคบคิดกับลูกชายของฉัน เขาเป็นหัวหน้าคณะขุนนางอยู่แล้วเป็นรองแค่จักรพรรดิเท่านั้น ทำไมเขาถึงต้องการรอให้เจ้าชายขึ้นครองบัลลังก์อีก เขาคิดครอบงำจักรพรรดิในอนาคตหรืออย่างไร คำพูดเหล่านี้ฟังดูเศร้าใจจนไม่มีใครในห้องทำงานของจักรพรรดิกล้าตอบ จักรพรรดิระงับความโกรธของเขาและพูดว่า ฮัวเหรินส่งคำสั่งของฉันและขอให้ศาลทั้งสามฝ่ายสอบปากคำลู่เหวินโจว ขันทีหลิวก้าวไปข้างหน้าและโค้งคำนับแล้วพูดว่า น้อมรับคำสั่ง จักรพรรดิโบกมืออย่างเหนื่อยหน่าย เขาโบกมือมองดูฮั่นหลิงฟู่ที่กำลังคุกเข่าอยู่บนพื้นเป็นครั้งสุดท้าย และพูดอย่างเย็นชาว่า องค์ชายสามท่านควรดูแลตัวเองให้ดี ต่อไปนี้ฉันไม่อยากเห็นท่านอีก คำพูดของจักรพรรดิเป็นเหมือนค้อนหนักกระแทกหัวใจของฮั่นหลิงฟู่อย่างแรง ทำลายความหวังสุดท้ายของเขา เขาทรุดตัวลงบนพื้น ฮั่นหลิงฟู่ไม่รู้ว่าเขาออกจากห้องทำงานจักรพรรดิได้อย่างไร ลู่หัวหนิงสั่งทหารสองคนในชุดของราชวงศ์ให้ส่งเขากลับไปที่วัง แล้วเขาก็ไปที่คฤหาสน์ลู่ตามคำสั่งของจักรพรรดิ ค้นบ้านของลู่เหวินโจว ขณะที่องครักษ์เตะเปิดประตูคฤหาสน์ลู่ทุกคนก็อดไม่ได้ที่จะตกใจ แม้ว่าไม่ใช่เรื่องแปลกที่เจ้าหน้าที่ผู้สูงศักดิ์ในเมืองหลวงจะถูกยึดบ้านเมื่อเร็วๆนี้ ประชาชนในเมืองหลวงต่างคุ้นเคยกับการยึดบ้าน แต่คราวนี้ทั้งราชสำนักและเจ้าชายทั้งหมดต่างตกตะลึง นั่นคือคฤหาสน์ลู่ ซึ่งเป็นที่พำนักของลู่เหวินโจวหัวหน้าขุนนางของราชสำนัก หลังจากที่แต่ละคฤหาสน์ทราบข่าว พวกเขาก็ส่งคนไปดูที่หน้าคฤหาสน์ลู่ พวกเขาเห็นกล่องข้าวของต่างๆถูกขนออกมาจากคฤหาสน์ลู่ทีละกล่อง ในที่สุดแม้แต่หัวหน้าคณะขุนนางลู่ก็ถูกพาตัวไป หลังจากที่จินอี้เว่ยจากไปเจ้าหน้าที่และทหารไม่ได้ล่าถอย แต่ยังคงอยู่ที่คฤหาสน์ลู่และประทับตราปิดคฤหาสน์อีกด้วย เห็นได้ชัดว่านี่แตกต่างจากครั้งก่อนที่วังเจิ้นหนานถูกค้น ครั้งนี้จินอี้เว่ยลงมือจริงๆ แม้แต่ขุนนางลู่ก็ยังถูกจู่โจมแล้วใครจะเป็นรายต่อไป ราชสำนักที่คาดเดาไม่ได้แต่เดิมได้ก่อให้เกิดพายุลูกใหม่ ในห้องส่วนตัวบนชั้นสองของศาลาจูซินซึ่งอยู่ไม่ไกลจากคฤหาสน์ลู่ ผิงหยางโหกำลังนั่งอยู่ริมหน้าต่างเคาะข้อนิ้วบนโต๊ะพร้อมกับแววตาครุ่นคิด คนรับใช้ที่ไว้ใจได้ยืนอยู่ด้านล่างและรายงานด้วยความเคารพ เมื่อเขารู้ว่าลู่เหวินโจวถูกจินอี้เว่ยพาตัวไป ใบหน้าของผิงหยางโหก็มืดลง เขาก็ก้มศีรษะลงและคิดอยู่นานก่อนที่จะให้คนรับใช้ล่าถอย สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ผิงหยางโหมไม่เต็มใจที่จะกระแทกถ้วยชาลงบนโต๊ะ ในเวลานี้ผิงหยางโหได้ยินเสียงประตูเปิด เขาเงยหน้าขึ้นมองโดยไม่รู้ตัว เขารีบลุกขึ้นและโค้งคำนับด้วยความเคารพ ถวายพระพรฝ่าบาท ชายผู้นี้มีรูปร่างสูงและเพรียวบางสวมชุดคลุมผ้าไหมสีขาว มีจี้หยกรูปแหวนอยู่ที่เอวของเขา เมื่อมองแวบแรกเขาดูเหมือนชายหนุ่มรูปงามธรรมดา หน้าตาเขาค่อนข้างคล้ายกับฮั่นหลิงฟู่ แม้ว่าเขาจะไม่รูปงามเท่าฮั่นหลิงฟู่ แต่เขายังคงมีหน้าตาที่หล่อเหลาและมีรอยยิ้มบนริมฝีปากของเขาอยู่เสมอ เขาคือองค์ชายรองฮั่นหลิงกวน ฮั่นหลิงกวนเดินเข้าไปในที่นั่งหรูหรานั่งลงบนที่นั่งหลักโดยตรง จากนั้นโบกมือให้ผิงหยางโหนั่งลง ผิงหยางโหไม่ได้นั่งลงแต่พูดด้วยสีหน้าเสียใจ ลูกน้องกระหม่อมจัดการเรื่องนี้ได้ไม่ดี ฮั่นหลิงกวนไม่ได้แสดงความรำคาญแต่พูดอย่างใจเย็น นี่ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ ฉันไม่คาดคิดว่าสิ่งต่างๆจะเป็นเช่นนี้ ฮั่นหลิงกวนเข้าใจเรื่องราวเป็นอย่างดี จนผิงหยางโหถอนหายใจด้วยความโล่งอกและนั่งลง เมื่อองค์ชายสามมาหาเขาเป็นครั้งแรกในวันนั้น เขาก็รายงานเรื่องนี้ให้ฮั่นหลิงกวนทราบ โดยอ้างว่าเขาต้องพิจารณาเรื่องนี้สักสองสามวัน ฮั่นหลิงกวนตัดสินใจทันทีและขอให้เขาเห็นด้วยกับองค์ชายสาม เขายังเข้าใจเจตนาขององค์ชายรองด้วย เขาต้องการใช้โอกาสนี้เพื่อสร้างความวุ่นวายในราชสำนัก และใช้โอกาสนี้ในการส่งคนแทรกเข้าไป ในทางกลับกันคงจะดีที่สุดถ้าสามารถกำจัดอุปสรรคทั้งสอง คือองค์ชายใหญ่และองค์ชายสามได้ในเวลาเดียวกัน องค์ชายรองถึงกับใช้กลอุบายอันเจ็บปวดและหักแขนของตัวเองเพื่อช่วยองค์ชายห้า เพียงเพื่อทำให้องค์ชายสามเชื่อในความทะเยอทะยานขององค์ชายใหญ่และยุยงให้พวกเขาต่อสู้กันเอง ในด้านหนึ่งผิงหยางโหเองก็ช่วยองค์ชายสามในการกล่าวโทษข้าราชบริพารและขัดขวางสถานการณ์ในราชสำนัก ในทางกลับกันเขาจงใจเปิดเผยข้อบกพร่องของเขาทุกที่เพื่อให้จักรพรรดิมุ่งความสนใจไปที่เขา และผลักข้อกล่าวหาทั้งหมดไปที่องค์ชายสาม ทุกอย่างเป็นไปตามที่พวกเขาคาดหวัง แต่ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะที่สถานการณ์ไม่อยู่ในการควบคุมของพวกเขา มันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ไม่มีประโยชน์ที่จะเสียใจ ฮั่นหลิงกวนหรี่ตาลงแล้วพูดว่า น่าเสียดายสำหรับลู่เหวินโจวทำไมเขาถึงประมาทขนาดนี้ แม้ว่าเขาจะไม่สนใจความผิดพลาดนี้จากภายนอก แต่ก็ยังมีความรำคาญอย่างไม่ปิดบังในน้ำเสียงของเขา ผิงหยางโหพูดได้เพียงคลุมเครือ ท่านลู่ใจร้อนเกินไป เขาคิดว่าตัวเองฉลาด คิดว่าฉันไม่รู้หรือไงว่าเหตุผลที่เขาอยากเหยียบกวนอูไปมากขนาดนั้น เป็นเพราะเรื่องของกวนรุ่ยหยาน แต่เขาไม่เข้าใจสถานการณ์โดยรวม ฉันประเมินตัวเขาสูงเกินไปจริงๆฮั่นหลิงกวนอดไม่ได้ที่จะบีบถ้วยชา ลู่เหวินโจวเป็นหัวหน้าคณะขุนนาง เขาใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อเอาชนะลู่เหวินโจว แต่ในที่สุดมันก็พังทลาย แม้ว่าเขาจะรู้สึกหงุดหงิด แต่ในไม่ช้าสายตาของฮั่นหลิงกวนก็สงบลงและเขากล่าวว่า ลืมมันไปเถอะ ผิงหยางโหจัดการให้มีคนไปพบลู่เหวินโจว และบอกเขาว่าอาจเป็นไปไม่ได้ที่จะช่วยครอบครัวของเขาในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามฉันยังจำได้ว่าเขามีหลานชายที่อายุน้อยกว่าหนึ่งขวบคนหนึ่ง ฉันสามารถช่วยหลานชายของเขาได้ และรักษาสายเลือดตระกูลลูกของพวกเขาเอาไว้ อาชญากรรมของลู่เหวินโจวครั้งนี้ไม่น้อย เขาประสานงานกับศัตรูและใส่ร้ายเจ้าหน้าที่ราชสำนัก เมื่อหลักฐานอาชญากรรมได้รับการยืนยันแล้ว นั่นเป็นอาชญากรรมที่ต้องประหารชีวิตทั้งครอบครัว อย่างไรก็ตามลู่เหวินโจวรู้ความลับของเขามากเกินไป หากเขาพูดอะไรที่เขาไม่ควรพูดเพื่อช่วยชีวิตตัวเอง มันก็จะไม่เหมาะสม ฮั่นหลิงกวนตั้งใจทำให้เขาเงียบเพื่อแลกกับการรักษาสายเลือดของเขา ผิงหยางโหวยืนขึ้นและกล่าวด้วยความเคารพ พะยะค่ะฝ่าบาท ฮั่นหลิงกวนยกมือขอให้เขานั่งลงแล้วพูดว่า เหตุการณ์นี้ถือเป็นคำเตือนสำหรับพวกเรา ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเราไม่ควรละเลยมันได้ อำนาจที่ฉันมีตอนนี้อ่อนแอเกินไปที่จะแข่งขันกับองค์ชายห้า ดังนั้นฉันจึงดำเนินการได้ช้าๆเท่านั้น ฟาบาทตรัสถูกต้อง เจ้าชายผู้นี้มีอายุเพียงยี่สิบปี แต่เขาไม่เพียงแต่มีความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่เท่านั้น แต่ยังรู้จักการอดทนและมีความสามารถในการตัดสินคน ผิงหยางโหเชื่อว่าเขาได้พบกับเจ้านายที่ชาญฉลาด เมื่อองค์ชายรองขึ้นครองบัลลังก์ เขาจะมีความชอบในการติดตามมังกร ฮั่นหลิงกวนเทถ้วยชาให้ตัวเองแล้วจิบอย่างระมัดระวัง และหลังจากนั้นไม่นานเขาก็พูดอย่างครุ่นคิด อันอี้โหจะได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำของกรมอาญาในไม่ช้านี้ และพ่อของฉันจะให้เขากลับไปทำงานที่หลี่ฟานหยวนอย่างแน่นอน เป็นผู้นำในการเจรจาสันติภาพกับไปเย่ต่อไป ถ้าอย่างนั้น ผิงหยางโหถามอย่างไม่แน่นอน ฉันจะแจ้งให้เวินหยูติดตามอันอี้โหต่อไป ฮั่นหลิงกวนพยักหน้าและพูดอย่างมีความหมาย สั่งเวินหยูเรียนรู้เพิ่มเติมจากอันอี้โห และหากเขาสามารถชนะใจอันอี้โหได้ จะเป็นการดีที่สุดที่จะขอให้เขาเป็นอาจารย์ ขณะที่เขาพูดเขาก็เลิกคิ้วเล็กน้อย อันอี้โหสามารถหลบหนีออกมาได้อย่างปลอดภัยในครั้งนี้ ไม่ใช่แค่โชคช่วยอย่างแน่นอน ดวงตาของผิงหยางโหรีลงเล็กน้อย ฟาบาทหมายความว่าอย่างไร เหตุการณ์ล่าสุดทั้งหมดจัดโดยอันอี้โหอย่างนั้นหรือ ฉันพูดไม่ได้ว่าการจัดเตรียม เป็นไปไม่ได้ที่อันอี้โหจะรู้ว่าลู่เหวินโจวเป็นคนที่วางแผนทำลายกองทัพตระกูลกวน ปัญญาของเขาไม่มีใครเทียบได้จริงๆหรือ จะมีคนแบบนี้อยู่ในโลกได้อย่างไร ฮั่นหลิงกวนยืนยันว่า ในความคิดของฉันอันอี้โหเพิ่งใช้ประโยชน์จากสถานการณ์และแก้ไขภาวะนี้ได้เท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆ เนื่องจากอันอี้โหพ้นจากอันตรายและได้รับความโปรดปรานจากพ่อของเขา มันจะเป็นพรอย่างยิ่งสำหรับเวินหยูที่ได้รับคำแนะนำจากเขา ผิงหยางโหพยักหน้าและกล่าวว่า เมื่อเร็วๆนี้เหวินหยูได้รับความไว้วางใจจากองค์หญิงหยงหยาง ไม่ต้องกังวลฝ่าบาท ไม่มีอะไรจะผิดพลาด ดีมาก ฮั่นหลิงกวนพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ เมื่อพูดถึงลูกสาวคนโตของวังเจิ้นหนานมาที่เมืองหลวงเมื่อเร็วๆนี้ คุณคิดว่าเธอกับเวินหยูจะเข้ากันได้ไหม ฝ่าบาทพระองค์อยากให้เขาแต่งงานกับวังเจิ้นหนานหรือ เนื่องจากเราล้มเหลวในครั้งนี้ เราจึงทำได้แค่มองในระยะยาวเท่านั้น เมื่อพูดถึงอำนาจทางการทหาร เราต้องไม่สูญเสียวังเจิ้นหนาน และย่าหยงหยาง ช่วยบอกเวินหยูว่าอย่าทำลายความสัมพันธ์ เรื่องนี้สำคัญมากสำหรับฉัน คุณหนูเซียวเป็นเพียงเด็กผู้หญิงที่ยังไม่รู้จักความรัก หากพวกเขาประทับใจกัน ฉันคิดว่าท่านย่าหยงหยางคงจะพอใจกับการแต่งงานครั้งนี้ เดิมทีพวกเขาต้องการใช้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในราชสำนักเพื่อแสวงหาผลประโยชน์บางอย่าง แต่ตอนนี้ที่เส้นทางนี้ไม่สามารถทำได้อีกต่อไปแล้ว ฮั่นหลิงกวนจึงตัดสินใจใหม่และเปลี่ยนกลยุทธ์ของเขาในทันที เดิมทีฮั่นหลิงกวนรู้สึกไม่พอใจที่เจ้าหญิงหยงหยางไม่ได้เข้าไปในพระราชวัง เพื่อแสดงความกรุณากับอันอี้โห แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะโชคดีจริงๆ ใครจะจินตนาการได้ในเวลานั้นว่าภายใต้ความเสียเปรียบเช่นนี้ อันอี้โหสามารถเปลี่ยนอันตรายให้กลายเป็นความปลอดภัยได้ ฮั่นหลิงกวนจิบชาช้าๆ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็วางถ้วยชาลงแล้วพูดว่า น้องชายสามดูเหมือนจะถูกเสด็จพ่อกักขังไว้ ผิงหยางโหไปกับฉันเพื่อดูเขาหน่อย หลังจากนั้นเขาลุกขึ้นยืนและพูดว่า น่าเสียดายที่พี่ชายคนโตปลอดภัยดี น้องชายสามทำให้ฉันผิดหวังมาก ผิงหยางโหก็ลุกขึ้นและพูดว่า กระหม่อมจะไปกับฝ่าบาท ทั้งสองคนหัวเราะแล้วเดินออกไป เมื่อเขากำลังจะเดินออกจากห้องนั่งเล่น จู่ๆฮั่นหลิงกวนก็จำอะไรบางอย่างได้และพูดว่า ยังไงก็ตามท่านอาหยุนเฉิงได้ไปเยี่ยมลูกพี่ลูกน้องอี้อีกครั้งเมื่อเร็วๆนี้ เขาพูดพร้อมกับความหมายลึกซึ้งว่า ครั้งนี้เราต้องหาคนที่มีพรสวรรค์และคุณสมบัติที่ดีจริง ท่านอาหยุนเฉิงมีลูกสาวคือลูกพี่ลูกน้องอี้เพียงคนเดียว ดังนั้นควรระมัดระวังไว้จะดีกว่า ฉันคิดว่าการมีนายน้อยจากครอบครัว ประตูห้องอาหารเปิดออก ในไม่ช้าหัวข้อก็กลายเป็นเรื่องพูดคุยราวกับเพื่อนชวนกันมาดื่มชา ทั้งสองขึ้นรถม้าด้วยกันและจงใจไปตามถนนหน้าวังขององค์ชายสาม เมื่อไปถึงทางเข้าถนนก็เห็นทหารในชุดเครื่องแบบสีทองเฝ้าประตูอยู่ ฮั่นหลิงกวนลดม่านรถลง แม้ว่าคราวนี้มันจะไม่ราบรื่นเกินไป แต่อย่างน้อยน้องชายสามก็ไม่สามารถพลิกกลับได้ในอนาคต ที่เหลือก็แค่ใช้เวลาของเขา น้องชายสามนี้เย่อหยิ่งและก้าวร้าวเกินไป ซึ่งนำไปสู่ชะตากรรมของเขา การต่อสู้เพื่ออำนาจนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ไปกันเถอะ ฮั่นหลิงกวนสั่งให้ผู้คนขับรถออกไปโดยไม่ลังเลใจใดๆ แตกต่างจากจิตวิญญาณอันสูงส่งของฮั่นหลิงกวน ฮั่นหลิงฟู่กำลังฟุ้งซ่าน ครั้งนี้เขาถูกส่งกลับไปยังวังขององค์ชายสามโดยองครักษ์ของจักรพรรดิ คราวนี้เขาไม่เพียงแต่ได้รับคำสั่งไม่ให้ออกจากวังเท่านั้น แต่วังองค์ชายสามทั้งหมดถูกปิดผนึก และไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าหรือออกได้ง่ายๆเว้นแต่จะมีคำสั่งของจักรพรรดิ เกิดความโกลาหลไปทั่วทั้งวัง คนรับใช้รีบเร่งบอกให้ทุกคนรับทราบ ข่าวนี้แพร่กระจายไปทั่วทั้งบ้านในพริบตา ฮั่นหลิงฟู่นั่งเฉยๆในห้องอ่านหนังสือด้านนอก สับสนว่าสิ่งต่างๆจบลงเช่นนี้ได้อย่างไร ทำไม ไม่รู้ว่าใช้เวลานานเท่าใดแต่เสี่ยวหลีจือเข้ามารายงานอย่างระมัดระวังว่า ชายารองไปยี่มาที่นี่ จู่ๆใบหน้าของฮั่นหลิงฟู่ก็ดูน่าเกลียดยิ่งขึ้นไปอีก ทั้งหมดเป็นความผิดของไปยี่ ถ้าเธอไม่ชักชวนให้เขาเป็นพันธมิตรกับไปเย่ เขาจะลงเอยแบบนี้ได้อย่างไร ในเวลานี้คนที่ฮั่นหลิงฟู่ไม่อยากเห็นมากที่สุดน่าจะเป็นธิดาเทพ เขาพูดอย่างไม่อดทน ฉันไม่อยากเห็นเธอ ให้เธอกลับไปที่บ้านของเธอ เสี่ยวหลีจือตอบด้วยความเคารพและออกจากห้องทำงาน ใครจะคิดว่าอีกไม่นานเสียงกังวลเล็กน้อยของเสี่ยวหลีจือจะดังมาจากภายนอก ชายารองได้โปรดอยู่ที่นี่ อย่าทำให้บ่าวลำบากใจเลย ก่อนที่เขาจะพูดจบชายารองไปยี่ในชุดแดงกุหลาบได้เข้ามาในห้องทำงานแล้ว เสี่ยวหลีจือมองดูฮันหลิงฟู่อย่างสันเทา ฮั่นหลิงฟู่ขมวดคิ้วโบกมือให้เสี่ยวหลีจือแล้วพูดว่า คุณออกไปก่อน เสี่ยวหลีจือถอยกลับไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเหลือเพียงสองคนในห้องทำงานนี้ ธิดาเทพแทบรอไม่ไหวที่จะถามว่า ฟาบาทเกิดอะไรขึ้น ธิดาเทพรู้เพียงว่าวังองค์ชายสามถูกปิดผนึกแล้วแต่ไม่ทราบสาเหตุ ทันทีที่เธอทราบข่าว เธอก็รีบมาหาฮั่นหลิงฟู่เพื่อถามเรื่องราวทั้งหมด เนื่องจากเธอกังวลน้ำเสียงของไปยี่จึงเผยให้เห็นถึงความสงสัยโดยบังเอิญ ซึ่งถูกขยายขึ้นในหูของฮั่นหลิงฟู่ ฮั่นหลิงฟู่พูดอย่างเย็นชา คุณยังมาถามอีกหรือ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณทำไมฉันถึงถูกเสด็จพ่อลงโทษ จากคำพูดของฮั่นหลิงฟู่ เห็นได้ชัดว่าแผนของพวกเขาไม่เพียงแต่ล้มเหลวแต่ยังถูกเปิดเผยอีกด้วย สีหน้าของธิดาเทพไม่ค่อยดีนักเช่นกัน เธอไม่เข้าใจจริงๆ ดูเหมือนว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันก่อน แต่ฮั่นหลิงฟู่บอกว่าเขาจะให้ลู่เหวินโจวหัวหน้าขุนนางของราชวงศ์พูดแทนพวกเขาต่อหน้าจักรพรรดิ นอกจากนี้เขายังกล่าวอีกว่าลู่เหวินโจวได้รับความโปรดปรานจากจักรพรรดิมาโดยตลอด ในเวลานั้นฮั่นหลิงฟู่มั่นใจว่าเขาสามารถโน้มน้าวลู่เหวินโจวได้ เหตุใดจึงแย่ลงอย่างกระทันหันในเวลาเพียงไม่กี่วัน เป็นไปได้ไหมที่ฮั่นหลิงฟู่ใจร้อนเกินไปและทำอะไรพิเศษ ซึ่งเผยให้เห็นข้อบกพร่องของเขา เขาทำหน้าที่ได้ไม่ดีแต่เขากลับตำหนิเธอ ผู้ชายคนนี้ใจแคบจริงๆและไม่สามารถบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่ตอนนี้ฉันลงเรือลำเดียวกันกับเขา แต่เขาเป็นสิ่งเดียวที่เธอสามารถพึ่งพาได้ในต้าหยู เธอต้องอดทน ไปยี่สูดหายใจเข้าลึกๆและก้าวเข้าไปใกล้ฮั่นหลิงฟู่ เธอลดเสียงลงอย่างอดทนและพูดว่า ฝ่าบาท ปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ทำไมฝ่าบาทไม่คุยกับไปยี่ บางทีไปยี่อาจช่วยคลายความกังวลของฝ่าบาทได้ เธอพยายามทำให้อารมณ์ของเขาสงบลง น่าเสียดายที่ฮั่นหลิงฟู่รู้สึกว้าวุ่นใจมากในขณะนี้ เมื่อเห็นว่าเขาถูกจักรพรรดิปฏิเสธโดยสิ้นเชิงและการทำงานหนักหลายปีของเขาถูกทำลายลง เขาไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะฟังคำพูดใดๆ เขาแค่รู้สึกว่าทุกประโยคที่เธอพูดมีเสียงดังเหมือนเสียงนกกา ออกไป เขาผลักธิดาเทพอย่างไม่อดทนและพูดด้วยความโกรธ ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่อยากเจอคุณ ธิดาเทพถูกผลักและเซไปชนโต๊ะดอกไม้ขาสูงที่อยู่ด้านหลัง และรู้สึกเจ็บปวดแปลบที่หลังส่วนล่างของเธอ เธอกำหมัดในแขนเสื้อแล้วมองดูใบหน้าที่คล้ำของฮั่นหลิงฟู่ โดยรู้ว่าวันนี้พวกเขาไม่สามารถพูดคุยกันได้ เธอจึงพูดว่า ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันจะไม่รบกวนฝ่าบาท เธอออกจากห้องทำงานอย่างเงียบๆ จากนั้นเดินข้ามธรณีประตูเมื่อได้ยินเสียงดังมาจากด้านหลัง เห็นได้ชัดว่าเป็นเสียงชิ้นส่วนขนาดใหญ่ สิ่งของถูกกวาดลงพื้น ด้วยความหงุดหงิดชายผู้สง่างามจึงไม่สามารถสงบใจและทำลายสิ่งของ ธิดาเทพลดสายตาลงเล็กน้อยซ่อนความดูถูกไว้ในดวงตาของเธอและจากไปอย่างสง่างาม เธอต้องหาทางติดต่อกับอาทาจี ไม่ว่าฮันหลิงฟู่จะตายหรือมีชีวิตอยู่ก็ตาม ก็จะต้องไม่มีข้อผิดพลาดในภารกิจของฝ่าบาทกุ้ยหลาง อย่างไรก็ตามธิดาเทพก็ตระหนักได้ว่าเธอไร้เดียงสาเกินไป ไม่เพียงแต่ฮั่นหลิงฟู่เท่านั้น แม้แต่คนรับใช้ในวังก็ไม่สามารถออกจากวังได้ ทุกคนถูกจำกัดไว้ในวัง และแม้กระทั่งสินค้าที่ซื้อในแต่ละวันก็เป็นคนพิเศษมาส่ง อาจกล่าวได้ว่ายกเว้นการที่ยังคงอาศัยอยู่ในวังองค์ชายสาม พวกเขาเกือบจะราวกับว่าพวกเขาอยู่ในคุก เรื่องมาถึงจุดนี้แล้วเหรอ ไม่ว่าองค์ชายสามจะถูกกักขังอยู่ในวังเจ้าชายโดยจักรพรรดิ หรือวังองค์ชายสามถูกปิดผนึกแล้วก็ตาม สิ่งนี้ไม่สามารถซ่อนเร้นจากสายตาของทุกคนในเมืองหลวงได้ ประการแรกเป็นคฤหาสน์ขุนนางลู่ที่ถูกบุก และตอนนี้มันเป็นวังองค์ชายสาม เจ้าหน้าที่พลเรือนและทหารของราชวงศ์ไม่สามารถทราบได้ และพวกเขาต่างก็คาดเดาในใจ เป็นไปได้ไหมว่าขุนนางลู่และองค์ชายสามก็สมรู้ร่วมคิดกับผู้ภักดีของราชวงศ์ก่อนด้วย ไม่ต้องพูดถึงขุนนางลู่เลย มันจะมีประโยชน์อะไรแก่องค์ชายสามโดยการสมรู้ร่วมคิดกับผู้ภักดีของราชวงศ์ก่อนเพื่อโค่นล้มต้าหยู คนของราชวงศ์ก่อนย่อมไม่สนับสนุนองค์ชายสามเป็นจักรพรรดิองค์ใหม่ใช่ไหม หลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว เจ้าหน้าที่หลายคนก็เริ่มตระหนักว่า พายุในราชสำนักไม่เพียงเกี่ยวข้องกับผู้ภักดีของราชวงศ์ก่อนเท่านั้น และในขณะที่ลู่เหวินโจวถูกนำตัวเข้าเรือนจำของกรมอาญา ชายหนุ่มในชุดธรรมดาคนหนึ่งก็เดินออกมาจากที่นั่นด้วยท่าทางที่สบายๆราวกับว่าเขาไม่ได้เพิ่งออกมาจากเรือนจำของกรมอาญาซึ่งใครๆก็หวาดกลัว แต่เหมือนพักอยู่ที่บ้านเพื่อนชั่วคราวไม่กี่วัน หัวหน้าเรือนจำส่งเขาออกไปด้วยความเคารพ และมีรถม้าสีเขียวกำลังรอเขาอยู่ข้างนอกแล้ว ท่านโหหัวหน้าเรือนจำพูดด้วยความจริงใจ หากที่ผ่านมาผู้น้อยเคยทำให้ท่านขุ่นเคือง โปรดยกโทษให้ด้วย ผู้น้อยเพียงแต่ทำตามคำสั่ง ฉันเข้าใจดี นายน้อยในชุดขาวขัดจังหวะเขาอย่างอ่อนโยน พี่หลี่พยายามอย่างเต็มที่แล้ว มันเป็นความผิดของฉันเอง หัวหน้าเรือนจำรู้สึกโล่งใจและรู้สึกภูมิใจเล็กน้อย เป็นเรื่องที่น่ายินดีจริงๆที่อันอี้โหเรียกเขาว่า พี่หลี่ ท่านโหเราไปกันเถอะ หัวหน้าเรือนจำกำหมัดแน่นและแสดงความเคารพ นายน้อย เสี่ยวซือซึ่งรออยู่ที่รถม้ามาเป็นเวลานาน รีบเข้ามาสวมเสื้อคลุมหนาๆให้กวนอูไปแล้วช่วยเขาขึ้นรถม้า ในขณะเดียวกันก็ลดเสียงลงและพูดอะไรบางอย่างที่ข้างหูของเขา แม้ว่าจะยังเช้าอยู่ก็ตาม เมื่อจักรพรรดิออกราชโองการเพื่อปล่อยตัวเขาออกจากคุก กวนอูไปก็คาดหวังว่าลู่เหวินโจวจะต้องถูกเปิดเผย อย่างไรก็ตามเมื่อเสี่ยวซือบอกเขาเป็นการส่วนตัว เขาก็อดไม่ได้ที่จะขยับตัวและหยุดชะงัก แล้วเปิดม่านขึ้นรถม้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ม่านปิดลงปิดกั้นกวนอูไปในรถม้า เสี่ยวซือเหลือบมองม่านอย่างกังวล จากนั้นเดินไปที่หน้ารถเพื่อทำหน้าที่เป็นคนขับ จากนั้นรถม้าก็ออกไปจากที่นั่น รถม้าแล่นไปจนถึงคฤหาสน์ของอันอี้โห และกว่าครึ่งชั่วโมงต่อมาเมื่อกวนอูไปก็กลับมาที่คฤหาสน์ รถม้าเข้าไปในประตู และเสี่ยวซือก็พบว่ามีรถม้าอีกคันจอดอยู่ข้างใน และมีร่างที่คุ้นเคยยืนอยู่ข้างๆ หลี่หลี เสี่ยวซือพยักหน้าเล็กน้อยเป็นการทักทาย หลี่หลีคุ้นเคยกับนิสัยไม่แยแสของเสี่ยวซือมานานแล้ว และไม่สนใจที่จะโต้เถียงกับเขา หลังจากที่กวนอูไปลงจากรถ หลี่หลีก็รีบก้าวไปข้างหน้าและทำความเคารพเขา คารวะนายน้อย เมื่อเห็นหลี่หลีกวนอูไปก็ตกใจและยิ้มเล็กน้อย คุณรู้เร็วดี หลี่หลีจอมซนแลบลิ้นออกมาแล้วพูดว่า นายน้อยฉันมาที่นี่เพื่อส่งของขวัญแสดงความยินดีให้กับคุณ ตามคำสั่งของพระชายาซี่จื่อ แม้ว่าหลี่หลีจะไม่ได้พูดอย่างชัดเจนว่า แสดงความยินดีเรื่องอะไร แต่พวกเขาทั้งสามรู้กันดี เสี่ยวซือที่อยู่ด้านข้างไม่ได้พูดอะไร แต่เลิกคิ้วเล็กน้อยราวกับจะพูดว่าของขวัญอยู่ที่ไหน หลี่หลีจ้องมองเขาแล้วพูดเงียบๆเรื่องอะไรของคุณ เธอพูดอย่างเร่งรีบ นายน้อยโปรดรอสักครู่ จากนั้นเธอก็ขึ้นรถมาอย่างรวดเร็ว เสี่ยวซือยังคงเงียบแต่เม้มริมฝีปากของเขา แม้ว่าหญิงสาวคนนี้จะมั่นหมายแล้วแต่เธอยังคงเหมือนเดิม กวนอูไปมองเห็นการแลกเปลี่ยนคำพูดอย่างเงียบๆระหว่างทั้งสองโดยธรรมชาติ และดวงตาสลัวของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย ลีหลีรีบหยิบกล่องอาหารไม้แล้วลงจากรถม้า มอบให้เสี่ยวซือแล้วพูดว่า นายน้อยข้างในยังร้อนอยู่คุณควรทานตอนที่ยังร้อนอยู่ วันนี้เป็นหลี่หลีที่อาสามาที่นี่เพื่อส่งของขวัญในวันนี้ อย่างไรก็ตามเธอยังคงกังวลเล็กน้อย แต่ตอนนี้เมื่อเห็นว่ากวนอูไปปลอดภัยดีแล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้รับความเดือดร้อนใดๆในคุก ในที่สุดเธอก็โล่งใจ นายน้อยคุณมีคำสั่งอะไรไหม ลีหลีทำความเคารพอีกครั้งแล้วพูดว่า ถ้าไม่ฉันจะกลับไปหาพระชายาก่อน ฝากขอบคุณพระชายาด้วย เขารู้สึกขอบคุณไม่เพียงแต่สำหรับของขวัญเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความห่วงใยของหนานกงเย่ที่มีต่อเขาด้วย ลีหลีตอบรับแล้วเดินจากไป เสี่ยวซือกล่าวว่า นายน้อยฉันสั่งให้คนเตรียมน้ำร้อนสำหรับอาบน้ำแล้ว กวนอูไปเพิ่งออกจากคุก ดังนั้นเขาจึงต้องอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเพื่อกำจัดโชคร้าย เสี่ยวซือยกกล่องอาหารในมือแล้วพูดว่า นายน้อย ฉันจะสั่งให้คนอุ่นของในนี้ก่อน กวนอูไปทำตามอย่างเป็นธรรมชาติ และหลังจากที่เขาอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว เสี่ยวซือก็ยกชามสมุนไพรร้อนๆมาให้เขา เมื่อพวกเขามาถึงตรงหน้าเสี่ยวซือก็ยื่นกระดาษสองสามแผ่นให้กวนอูไป นายน้อย มีสิ่งเหล่านี้อยู่ในกล่องอาหาร กวนอูไปมองดูสบายๆและพบว่ามันเป็นสูตรยาหลายอย่าง แม้ว่าเขาจะไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับยามาก แต่เขาสามารถบอกได้จากวัสดุยาบางชนิด ว่ายาเหล่านี้เป็นใบสั่งยาสำหรับการป้องกันและรักษาโรคอากาศเย็น และเขาก็อดไม่ได้ที่จะขยับริมฝีปากเล็กน้อย ถือเป็นเกียรติสำหรับเขาที่มีเพื่อนอย่างเซียวยี่และหนานกงเย่ในชีวิตของเขา เสี่ยวซือพูดจากด้านข้าง นายน้อย ฉันจะสั่งห้องครัวให้ทำสูตรเหล่านี้ให้คุณทุกวัน กวนอูไปตักอาหารบำรุงเข้าปากปากด้วยรอยยิ้ม ในเวลานี้หลี่หลีก็กลับมาที่วังเจิ้นหนานแล้ว และกำลังกลับไปหาหนานกงเย่ในห้องทำงานเล็กของเธอ และไปหุยก็อยู่ที่นั่นด้วย หนานกงเย่ถอนหายใจ ฉันดีใจที่นายน้อยกวนไม่เป็นไร ฉันยังจำได้ว่าหลังจากกวนอูไปกลับเมืองหลวง เขาไม่ได้กินหรือนอนเป็นเวลาสามวันสามคืนราวกับว่าจิตใจและวิญญาณของเขาหายไป เป็นเพราะการแก้แค้นครั้งใหญ่ยังไม่ได้ถูกล้างแค้น มันทำให้เขามีพลังที่จะมีชีวิตอยู่ และหนานกงเย่ก็กังวลว่าในที่สุดเขาก็แก้แค้นได้สำเร็จและจะทำผิดพลาดแบบเดิมอีกครั้ง เมื่อดูตอนนี้เขาก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เวลาจะทำให้แผลหายไปเอง เมื่อคิดดูแล้วสีหน้าของทั้งสามสาวก็ดูซับซ้อนเล็กน้อย เป็นเวลาหกปีแล้วนับตั้งแต่ครอบครัวกวนถูกบุก และสามปีนับตั้งแต่เจ้าชายหยานถูกจับ และแม่ทัพกวนกลับสู่เมืองหลวงด้วยจิตวิญญาณของเขา ตอนนี้เท่านั้นที่สามารถยุติหนี้เลือดได้ และผู้ที่ต้องชดใช้ก็ถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว ความยากลำบากที่เกิดขึ้นนั้นช่างแสนสาหัสสำหรับผู้ที่รู้เรื่องราวภายใน ไม่ต้องพูดถึงคนที่เกี่ยวข้องเลย จากอดีตแม่ทัพหนุ่มผู้สดใสไปสู่อันอี้โถทีไม่อาจคาดเดาได้ในตอนนี้ เขาไม่เพียงสูญเสียครอบครัวของเขาเท่านั้น แต่ยังสูญเสียอะไรอีกมากมาย แต่ในท้ายที่สุดทุกอย่างก็จะผ่านไป